สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ญาญ่าการ์เด้น พิกัดตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนนครราชสีมาค่ะ อ่ะ อี พี นี้นะคะ เปิดแบ่งเมล็ดโชคเก้าชั้นด่างนะคะ อ่า ซึ่งต้นพี่เขานะคะ เขาจะเป็นด่างแบบนี้ ด่างดีมากค่ะ ด่างดี ด่างสวยนะคะ สีเขาจะเป็นสีม่วงเลือดม่วงจี๊ดค่ะ อ่ะ อันนี้ก็เชื้อเดียวกัน อันนี้จะเป็นตอ เป็นตอพอเรายกยอดนะคะ หน่อเขาก็จะแทงมาแบบนี้ค่ะ ด่างดีมากเลยนะคะ มาอีกประมาณสี่หน่อ มาอีกสี่หน่อ อันนี้ก็เป็นหน่อเหมือนกันแต่ยังไม่ได้แยกค่ะ แล้วก็จะมีเมล็ดนะคะที่เพาะไว้นะคะ ไว้กับต้นเลยก็จะได้รู้ว่าเขาเป็นพันธุ์ของ อ่า พันธุ์นี้ค่ะ นี่ อันนี้ด่าง ด่างค่ะ อ่ะ วันนี้มีแบ่งนะคะ มีแบ่งเพียงแค่ฝักเดียวเท่านั้นนะคะ ฝักเดียวเท่านั้น อ่า ต้นสีม่วงๆนะคะ ใบด่างดีมาก ชอบความเย็นค่ะ ถ้า ถ้าได้ความเย็นดีนะคะ จะได้เห็นสีเขาสวยมากๆเลย อ่า เพราะว่าสายพันธุ์นี้ค่อนข้างที่จะชอบความเย็นค่ะ ไม่ชอบแสงแดดแรงนะคะ ฝักนะคะ ใหญ่ แล้วก็มีเมล็ดเยอะมากค่ะ อ่ะ ฝักนี้นะคะ ให้ที่ สี่ร้อย ส่งฟรีนะคะ สี่ร้อย ส่งฟรี ใครสนใจนะคะ โทรหาหนูได้ตอนนี้ อ่า พร้อม พร้อมส่งแล้วนะคะ ก็ให้เอาเมล็ดที่เขาเด้งออกมานะคะ ไปบีบเอา ไปบีบเอาเมล็ดที่อยู่ด้านในนะคะ ไปเพาะนะคะ ถ้าใครเพาะไม่เป็น อ่า พิมพ์คำว่าวิธีเพาะเมล็ดโชคเก้าชั้นในช่องของนุชนะคะ ก็จะเจอนะคะ สามารถทำตามได้เลยนะคะ เพาะง่ายๆค่ะ อ่า แล้วก็บีบเมล็ดนะคะ ก็ใส่ถุงมือด้วยนะคะ เพื่อป้องกัน เพราะว่าเขาจะมีสารนะคะ ที่ทำให้ อ่า คัน คันมือนะคะ คันระคายมือนะคะ เพราะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ให้ใส่ถุงมือนะคะ เวลาที่เราบีบเมล็ดนะคะ ถ้าเราจะไปกำเมล็ดเขาแตกออก จะทำให้เราคันมือมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็ใส่ถุงมือด้วยนะคะ อ่ะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ ใครสนใจก็โทรหานุชได้ ศูนย์หกสี่สี่เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเก้าห้า นะคะ หรือจะแคปส่งให้นุชทางไลน์นะคะ ก็จะสะดวกและรวดเร็ว สี่ร้อย ส่งฟรี สวัสดีค่ะ